หมอตุ๋ย
ค่ะ
คุณอรุณภาวิไลคุณพ่อดันมาหรือเปล่าจ๊ะหนูถึงไม่ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้
อืม
โอ้โหคุณพ่อไม่รู้เรื่องนี้เลย
คุณพ่อไม่รู้เรื่องนี้เลย
เออ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเมื่อวานรอบสื่อผ่านไปคุณพ่อก็ได้มาดูค่ะแต่ว่าคือพี่ดองเนี่ยติดต่อมาค่ะ
เออเออ อืม อ๋อ
แล้วไปเจอกันยังไงอะคะ
ครับ
ทางพี่ดองค่ะเป็นคนติดต่อมาเอง
ไปเห็น
ไปเจอ
ใช่
อะไร
น้องได้ไง
น้องเหรอ
ก็เห็นจาก
ดูจากผลงานนะเห็นจากผล
ผลงานในเรื่อง
อ๋
งานค่ะ
ที่
เพราะเขาเล่น
อ
ผ่านๆมา
หนังเยอะช่วงหลังๆนี่เล่นหนัง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
หลายเรื่องเหมือนกัน
มีทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์
คือน้องแม็กกี้ก็ละไม้กับคุณยุ่งตัวจริงเหมือนกันคนละไม้ความคิด
ก็คือภรรยาคุณใหญ่
ใช่มี character
ใช่ครับ
ไหนขอดูรูปหน่อยเห็นเขาบอกว่าแปลกเหมือนกันว่าคุณแม็กกี้เนี่ย
ที่ใกล้กัน
ไปคล้ายใช่ไหม
หน้าตาเหมือนภรรยาของคุณใหญ่เลยล่ะ
แสดงว่าภรรยาสวยภรรยา
นี่
ภรรยา
สวยอ๋
ได้ภรรยาสวย
สวยใช่ค่ะ
ครับ
อ
ยังสาวแล้วก็ยังสวยอยู่เลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
นี่
ใหญ่เขาหล่ออยู่แล้วโถเป็นไงเจ๊เป็นไงครับ
พี่ แล้วคุณพ่ออยู่ในวงการมานานแล้วคุณพ่อเป็นคนเก่งเนี่ยคุณพ่อแนะนำอะไรไหมคะเวลาหนูทำงานเมื่อกี้ทำงาน
ค่ะ ก็เรื่องนี้แปลกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าจะต้องเล่นเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วแล้วก็จะต้องใช้ชีวิตคู่ต้องมีการแต่งงานต้องมีสามี
เออ
ก็ถามเลยค่ะถามพ่อถามแม่ถาม
ของพ่อ
แต่เริ่มจากถามคุณแม่ก่อนนะคะ
อืม
คุณแม่ก็ เล่าเล่ายาวมากอะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเขาอะค่ะ
เนอ ค่ะ
ก็เลยแค่ถามว่าแม่แค่อยากจะรู้ความรู้สึกแค่ว่าคนใช้ชีวิตคู่เนี่ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมายังไงแม่ก็
อื
อ๋อ
ดัน
ม
คือต้องไปศึกษาเลย
ไปเล่าเรื่องพ่อมาเยอะเลย
เด็กๆต้องไปศึกษาโอ้ยอย่างนี้ผู้กำกับก็ต้องบอกเยอะเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องหมอล่าสุดเห็นเล่นละครทางช่อง7
ค่ะ ค่ะ
หลายต่อหลายเรื่องตอนนี้เขาบอกคุณเป็นนางเอกลูกรักไปเลยหรือเปล่า
ใช่
อุ้ยถ้าเป็นจริงก็ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กี่เรื่องแล้วลูก
ก็4เรื่องค่ะตอน
4 เรื่อง
โอ้สี่เรื่องเลยเหรอ
นี้ก็ ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งรักคุณเท่าช้างของพี่วุฒิอัศดาวุฒิ
อืม
อ๋อ
ตื่นมาคุย